ครับสวัสดีครับเพื่อนครูครับสำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อสักครู่นะฮะก็คือ จะพูดถึงการสร้างข้อสอบของเพื่อนครูแล้วล่ะตอนนี้ว่าถ้าเราจะสร้างแบบทดสอบเพื่อที่ไปสอบกับเด็กนะครับผ่านทางระบบ toschool เราจะทำยังไง นะครับก่อนอื่นนะครับคุณครูก็เข้าเปิด เว็บ toschool นะครับแล้วก็เข้าระบบนะครับในชื่อของคุณครูเอง นะครับ ก็ ล็อกอินก่อนนะครับ รหัส username ก็คือเป็นรหัสประจำตัวคุณครูนะครับ3หลักนะครับ ถ้าเป็นลูกๆนิสิตฝึกประสบการณ์ก็จะมีตัว A ตัว B ต่อท้ายก็น่าจะจำได้นะครับอันนี้ก็ใส่ รหัสผ่านเข้าไปนะครับโอเคครับ <laughs> ปิด ครับก็ ตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบตามปกตินะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ เราจะเริ่มสร้างแบบทดสอบก็จะไปที่ เมนูนี้นะครับเมนูแบบทดสอบนะครับคลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าแบบทดสอบนะครับก็คลิกอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้จะ มีคู่มือนะครับเป็น PDF ให้อ่านด้วยนะครับคุณครูก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับในนี้ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับว่าระบบ toschool นี้ใช้ สร้างแบบทดสอบได้กี่ลักษณะกี่แบบนะครับแต่ละแบบทำยังไงนะครับโครงสร้างของแบบทดสอบเป็นยังไง นะครับไปอ่านดูนะฮะแต่ตอนนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับว่าทำอย่างไรนะครับก็คลิกเข้าสู่หน้าแบบทดสอบนะครับ คลิกปุ๊บ ถ้าคุณครูยังไม่เคยเข้ามาสร้างข้อสอบเลยนะครับก็จะตรงนี้จะว่างนะครับตอนนี้ผมสร้างไว้แล้ว2ฉบับนะครับวิธีการสร้างก็ไม่ยากเลยนะครับคุณครูนะครับก่อนที่จะสร้างผมขอ นำเรียนนิดนึงว่า ในนี้นะครับที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือเราจะสร้างแบบทดสอบให้กับรหัสวิชาอะไรนะครับชื่อแบบทดสอบชื่อว่ายังไงนะครับอันนี้เป็นตัวทดลองสอบนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างของข้อสอบนะครับมันจะเริ่มจากว่าข้อสอบนั้นจะมีกี่ตอนนะครับซึ่งเขาใช้คำว่า part นะครับมีกี่ตอน นะครับ ข้อสอบฉบับนั้นถ้าจำนวนข้อไม่เยอะนะครับไม่มีอะไรหลากหลายก็เป็นตอนเดียวได้อย่างเช่นผมทำตรงนี้นะครับก็คือมีแค่ part เดียวหรือตอนเดียว นะครับส่วนตัวที่2นี้จะมีข้อสอบ20ข้อก็เลยแบ่งเป็น part ที่1กับ part ที่2นะครับเป็นง่ายกับยากอะไรพวกนี้แล้วแต่เราจะแบ่งนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นนะครับสร้างแบบทดสอบก็คือจะคลิกที่ปุ่มเพิ่มชุดแบบทดสอบนะครับคลิก ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับดูเลยนะครับรายละเอียดการกำหนดค่า แบบทดสอบชุดนี้นะฮะ ค่าเบื้องต้นที่เปิดมาเริ่มต้นนะครับเขาจะไม่ให้สอบนะฮะเขาจะปิดระบบไว้ก่อนตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่า ถ้าดูตามนี้นะฮะ สถานะตัวนี้ก็คือจะมี ปิดการสอบก็คือนักเรียนจะไม่เห็นข้อสอบชุดนี้เลยอันที่2นะครับนักเรียนจะเห็นแค่ปกข้อสอบนะครับถ้าเข้าไปนะฮะตรงนี้ก็คือเปิดให้สอบจะสามารถ เข้าไปเห็นถึงปกข้อสอบนะครับแต่ยังเข้าสอบไม่ได้ส่วนอันที่3คือเปิดให้สอบซ่อมนะครับตัวนี้คือ สำหรับที่เราสอบมาแล้วแล้วเด็กเขาตกนะครับ เราสามารถเปิดให้สอบซ่อมได้นะครับการสอบซ่อมหรือสอบแก้ตัวก็คือจะได้คะแนน เขาจะเอาคะแนนตัวที่ดีที่สุดนะครับเอามาให้นะครับก็คือให้เด็กแก้ให้ผ่านตรงนี้นะครับ ส่วนอันต่อมานะครับการตั้งค่าคือ หลังจากที่น้องๆเขาสอบเสร็จนะครับเราจะ ให้เห็นคะแนนเลยไหมนะครับตรงนี้เรากำหนดได้นะครับซึ่งค่าที่เขาตั้งไว้คือเขาเปิดให้เห็นคะแนนเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณครูเกรงว่าลูกๆหรือเด็กเขา จะส่งคำตอบให้กันนะครับว่า ฉันผ่านแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับเธอเอากับฉันไหมอะไรแบบนี้นะ เราก็ปิดได้นะครับคือไม่ต้องแสดงคะแนนที่เด็กสอบได้ ให้เห็นในตอนนั้นนะครับเราค่อยมาประกาศที่หลังก็ได้นะครับก็กำหนดเป็นปิดหรือเปิดก็ได้แล้วแต่คุณครูสะดวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็คือรหัสวิชาครับคุณครูสอนวิชาอะไรก็สร้างแบบทดสอบครับเช่นผมสอนว30111นะครับตัวนี้วิทยาการคำนวณนะครับ ชื่อข้อสอบนะครับก็ตั้งได้นะครับว่าสอบวัดผลกลางภาคปลายภาควัดผลทดสอบเก็บคะแนนอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ผมพิมพ์ลงไปแล้วกันนะครับอันนี้ทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่1นะครับ อันตรงนี้สำคัญนะครับตัวต่อไปคือว่าข้อสอบนี้จะให้เด็กม.ไหนสอบนะครับรหัสวิชานี้นะครับคือม.4 นะครับผมก็ตั้งนะครับทีนี้เราสอนห้องไหนนะครับ ข้อสอบชุดเดียวนี้จะแจกให้กับเด็ก ห้องที่เราเลือกได้เลยนะครับโดยข้อสอบเขาจะสุ่มให้เรียบร้อยนะครับสุ่มข้อ สุ่มตัวเลือกด้วยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ เราก็เลือกได้นะครับว่าห้องที่สอบ เช่นผมสอนห้อง3กับห้อง5นะครับผมก็ติ๊ก2ห้องนี้นะครับก็พับไปเก็บ ทีนี้กำหนดเวลาในการทำข้อสอบนะครับอันนี้ค่าน้อยสุดเขากำหนดไว้ที่5นาทีนะครับ5นาที เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าข้อสอบนี้ที่เราจะให้เด็กสอบเนี่ยจะตั้งกี่นาทีก็อยู่ที่ดุลพินิจของครูประจำวิชานะครับว่าข้อสอบชุดนี้ควรจะทำสักกี่นาที นะครับก็กำหนดได้นะครับจะพิมพ์ก็ได้นะครับหรือจะใช้ ตัวนี้เลื่อนเพิ่มลดได้นะฮะตัวนี้กำหนดได้นะครับว่าสอบ20นาทีนะซึ่งการเข้าสอบแต่ละคนเนี่ยจะเริ่มคนละเวลากันนะครับ เช่นถ้านายกเนี่ยเข้าก่อนเวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังเลยนะครับ20ก็19 18 17ก็ว่าไปอีกคนหนึ่งเข้ามาทีหลังก็นาฬิกาก็จะจับให้อัตโนมัตินะครับ ระบบตัวนี้ดีนิดนึงคือว่าอันนี้ผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วก็คือว่า ถ้าเกิดเด็กยัง ทำข้อสอบไม่เสร็จนะครับอันนี้จำลองสถานการณ์ในห้องสอบเลยถ้าทำยังไม่เสร็จจะหมดเวลาสอบระบบตัวนี้จะดึงข้อสอบส่งให้เลย นะครับแล้วก็จะตรวจให้เรียบร้อยเลยนะครับคล้ายๆจำลองของจริงเลยนะครับ ตัวนี้สำคัญครับตัวต่อไปนี้ก็คือตัวรหัสเข้าสอบ6หลักนะตัวนี้ อันนี้ครูประจำวิชานะครับสามารถที่จะกำหนดตัวเลขรหัส6หลักนะครับเพื่อที่จะ เป็นกุญแจเสมือนกุญแจให้เด็กเปิดปกข้อสอบขึ้นแล้วเห็นข้อสอบ นะครับตัวนี้เรากำหนดได้นะครับจะกำหนดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คงไม่กำหนด1 2 3 4หรอกนะครับก็ อาจจะกำหนดอะไรก็แล้วแต่คุณครูนะฮะตรงนี้กำหนดไปนะครับ6หลักนะครับซึ่งก็เป็น รหัสที่ไม่ควรจะคาดเดาได้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับทีนี้อันต่อไปคือข้อสอบชุดนี้จะให้สอบในช่วงไหนนะครับอันนี้เริ่มสอบวันไหน นะครับเช่นผมเริ่มสอบให้เด็กเริ่มสอบได้ตั้งแต่ เมื่อวานนะครับผมก็ตั้งเป็น26นะครับ แล้วทีนี้ข้อสอบชุดนี้จะให้สอบถึงวันไหนนะครับผมให้สอบถึงวันศุกร์จริงๆข้อสอบถ้าเราปล่อยไว้นานมันจะไม่ได้นะครับผมจะให้เสร็จสิ้นภายในคืนนี้ก็แล้วกันก็คือ27นี่แหละนะครับก็คือก่อนเที่ยงคืนนี้จะปิดระบบแล้วนะครับ ทีนี้ อันต่อไปนะครับตัวหน้าปกข้อสอบเราจะพิมพ์ไหมครับถ้าเราจะพิมพ์ก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้พิมพ์ค่อนข้างจะดีเลยนะตรงนี้เราสามารถพิมพ์ได้นะครับว่าตัวนี้คือแบบทดสอบวิชาอะไรนะครับ แบบทดสอบ รายวิชาอะไรนะครับตรงนี้เราพิมพ์ลงไปได้นะพิมพ์ได้ นะครับรหัสวิชาอะไรก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ อันนี้สมมุตินะครับผมพิมพ์ให้ดูนะครับเราสามารถพิมพ์ได้เหมือน Microsoft Word เลยนะครับแทรกรูปภาพได้ไหมแทรกรูปภาพได้นะครับ เช่นคุณครูจะใส่โลโก้อะไรข้างบนตรงนี้ก็แทรกได้นะครับจัดกึ่งกลางอะไรพวกนี้ได้นะฮะ เครื่องมือจะให้คล้ายกับ Microsoft Word เลยนะฮะตรงนี้จัดกึ่งกลางได้นะครับ จัดกึ่งกลางได้รูปภาพถ้าจะใส่รูปภาพข้างบนก็แทรกรูปภาพตรงนี้เลยฮะอัปโหลดไปได้หรือจะใช้จาก ที่อยู่บน URL บนอินเทอร์เน็ตเลยก็ได้นะครับตอนนี้ผมจะอัปโหลดก็ใช้รูปนี้เลย นะครับอัปโหลดรูปภาพก็หารูปภาพนะครับที่เป็น โลโก้ของโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ข้อแนะนำคือว่าอย่าให้ใหญ่มากครับรูปภาพพยายาม resize ลงให้เล็กนิดนึงนะเช่นตรงนี้ผมจะใส่โลโก้ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ Python ตัวไหนล่ะตัวนี้นะครับอันนี้ผม resize ลงแล้วนะครับเรื่องการทำภาพให้เล็กลงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนอกรอบนะครับไปอย่างรวดเร็วอันนี้คือรูปภาพนะครับเราสามารถย่อขยายได้นะครับคลิกย่อไปได้นะครับ ก็พิมพ์ได้นะครับข้อสอบมีกี่ตอนครูพิมพ์ได้นะแบบทดสอบ แบ่งมีกี่ตอนอะไรตอนนี้พิมพ์ลงไปได้นะครับรายละเอียดทีนี้ตรงนี้ สามารถที่จะกำหนดสีตัวอักษรอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะตรงนี้คุณครูกำหนดได้นี่หน้าปก อาจจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แล้วแต่คุณครูสะดวกนะครับตอนนี้ ตรงนี้ไม่บังคับนะถ้ามีก็ใส่เข้าไปพิมพ์ ผมลืมแนะนำไปว่าถ้าเป็นสมการคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้สามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวจะพูดในข้อสอบก็แล้วกันนะครับโดยวัตถุหรืออะไรต่างๆที่จะนำเข้ามาตรงนี้ให้ผ่านโปรแกรม PowerPoint ก็แล้วกันนะครับเพราะ PowerPoint เขาจะ ทำรูปภาพทำสมการทำข้อสอบอะไรพวกนี้ที่เราพิมพ์นะครับผ่าน Microsoft Word ทำให้เป็นวัตถุตัวเดียวก่อนพอวางไปในนี้มันก็จะได้เลยนะฮะ อันนี้ผมตั้งค่าเท่านี้ก่อนนะครับใช้เวลามากพอสมควรแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ก็คือให้ปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าคุณครูไม่สบายใจกลัวข้อสอบจะรั่วไหลปิดระบบไว้ก่อนว่าไม่ให้สอบในช่วงนี้แล้วกำหนดนะครับรหัสที่ให้เด็กเข้านะครับ แล้วกำหนดว่าข้อสอบนี้ใช้กับเด็กมไหนห้องไหนนะครับใช้เวลาสอบกี่นาทีนะครับเริ่มสอบวันไหนอะไรพวกนี้นะครับเป็นการกำหนดค่าคร่าวๆคุณครูลองอ่านดูดีนะตรงนี้ถ้าอ่านดูตรงนี้ผมว่าไม่พลาดแน่นอนละนะครับตรงนี้ เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วคุณครูก็กดที่ save นะครับปึ๊บนะครับ ระบบก็จะถามให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า save จริงไหมเราก็ yes นะครับ แบบทดสอบเห็นไหมฮะอันนี้ยังไม่มีการทดสอบเลยนะก็จะขึ้นสีแบบนี้นะ ก็จะดูตรงนี้สังเกตว่าข้อสอบนี้เราทำแค่หน้าปกนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปสร้างว่าข้อสอบนี้มีกี่ตอนนะครับกี่ part นะครับ ผมขอทำแค่ part เดียวก็แล้วกันนะครับการทำ2 part 3 part จะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรา สร้างชุดข้อสอบเสร็จนะครับเราต้องมากำหนดนะครับว่า มันมีกี่ตอนนะครับก็คลิกที่ new ตรงนี้นะครับคลิกที่ new ตรงนี้ คลิกปุ๊บนะครับ อันนี้คือ part ที่1นะครับกำหนดได้นะครับ part ที่1 part ที่อะไรชื่อ part อาจจะบอกว่าอะไรครับอาจจะเป็น ข้อสอบ ตอนที่1อาจจะตั้งชื่อว่าตอนที่1เลยก็ได้หรือบอกว่าข้อสอบ ทั่วไปอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณครูจะตั้งนะครับอันนี้เป็นแบบง่าย นะครับส่วนตรงนี้สามารถจะพิมพ์ได้นะครับพิมพ์อะไรลงไปได้ในส่วนที่เป็น part นี้นะครับผมไม่พิมพ์ก็แล้วกันนะครับผมจะ save เลยนะครับ ก็ save ปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นการสร้าง part สังเกต part ที่1ถูกสร้างแล้วนะครับทีนี้ใน part นี้ อันนี้คือตอนนะฮะ ในตอนก็จะประกอบด้วยข้อสอบ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้ออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราคลิกเข้าไปที่ part ตรงนี้ครับ P1 ก็คือตอนที่1หรือ part 1 part 1ตรงนี้นะคลิกปุ๊บนะครับ เริ่มแล้วฮะ part ที่1 part ชื่อว่าอย่างนี้นะครับข้อสอบข้อนี้จะเอาไปใช้ไหมหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่คุณครูนะ ตอนนี้มันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้คุณครูสามารถที่จะเพิ่มข้อสอบได้โดยคลิกที่ตรงนี้ครับที่ new นะครับเห็นไหมครับเขาเขียนชัดเจนเลยข้อสอบประจำตอนนี้นะครับประจำ part นี้นะครับเราจิ้ม new ปุ๊บนะครับข้อสอบข้อแรกจะให้เราสร้างละ คลิกปุ๊บนะครับ คลิกแล้วนะครับ ข้อสอบใน part นี้นะครับคำถามสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับคำถามก็คือพิมพ์ในกรอบนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกพิมพ์ข้างล่างนี้นะครับ 4-5 ตัวเลือกแล้วแต่คุณครูเลยนะครับเพิ่มได้นะครับเช่นผมถามง่ายๆก่อนเลยนะครับ เอาเป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆแล้วกันนะครับ1บวก2บวก3เท่ากับเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นโจทย์ง่ายๆเลยนะครับเป็นมีคำตอบเดียวแบบนี้นะครับ3บวก2 5เป็น6ตอบ6นะครับข้อนี้ ข้อสอบข้อนี้นะครับเป็นข้อที่1คุณครูสามารถเปลี่ยนโจทย์ได้นะเปลี่ยนเลขข้อได้นะตรงนี้ปรับได้เลย เดี๋ยวก็จะเรียงให้อันนี้เป็นแบบข้อสอบแบบไหนครับแบบ ถูกผิดก็คือเป็นปรนัยนะครับเอาสัก4ตัวเลือกกันแล้วกันครับ4ตัวเลือก นะครับผมกำหนดเลยนะครับเช่นข้อนี้ผมจะบอกว่าได้2ใช้แรกได้2ใช้ที่2ได้4นะครับใช้ต่อมาได้6ใช้นี้ได้8นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ5 6ตอบข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นเฉลยก็ใส่คะแนนเลยครับคุณครูอยากให้ข้อนี้กี่คะแนนก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับผมให้ข้อละ1แต้มก็แล้วกันก็ใส่เข้าไปตรงนี้ง่ายมากนะครับก็ เซฟปุ๊บได้แล้วครับข้อสอบ1ข้อเซฟเรียบร้อย เห็นไหมครับเมื่อกี้อันนี้คือ part ที่1นะครับ part ที่1มีข้อสอบแล้ว1ข้อคุณครูจะเพิ่มข้อ2ข้อ3ก็ทำไงครับก็คลิกที่ new เหมือนเดิมครับ new นะครับ new นะครับก็พิมพ์ได้เลยครับข้อที่2สังเกตว่าผมไม่ใส่เลขข้อนะครับเพราะว่าข้อสอบ ชุดนี้เวลาเด็กสอบนะครับมันจะสุ่มนะครับมันจะสุ่มไม่รู้จะได้ข้อไหนก่อนนะครับ ข้อ2อาจจะถามออกว่าข้อใดเป็นสัตว์น้ำ อะไรสัตว์น้ำ อะไรพวกนี้รูปภาพสามารถใส่ได้นะครับตัวยกตัวห้อยสมการอะไรพวกนี้นะครับสามารถใส่ได้ นะครับ ก็ ใส่เข้าไปครับ คำตอบนะครับ นกยูงนะครับ ปลาหางนกยูง อันนี้เป็นอะไรดีนะครับเสือสมมตินะครับเอาที่มันไม่ใช่เรื่องของวิชาเราเลยนะตัวนี้เอาเพื่อการเรียนรู้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะครับเฉลยข้อนี้ก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป แล้วคุณครูนะครับจริงๆใช้คำถามนี้ถ้าคุณครูอยากจะใส่สีนะครับ ทำตัวหนาตัวเข้มทำได้นะครับจะใส่สีก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับสีนะครับเช่นโจทย์เราจะทำสีน้ำเงิน จริงๆถ้าจะทำก็ให้มันเหมือนกันทุกข้อนะให้มันเป็น แนวทางเดียวกันนะครับ อันนี้คำถามของเรานะครับเราก็ตอบข้อนี้นะครับตอบข้ององูเราก็เซฟอันนี้ก็ได้ข้อสอบ2ข้อแล้ว ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์จะพิมพ์พวกสมการพวก equation อะไรพวกนี้ยังไง นะครับวิธีการนะครับ ตัวคู่มือเขาบอกว่าจะต้อง copy พวกวัตถุพวก object พวกรูปภาพอะไรพวกนี้ผ่านโปรแกรม PowerPoint นะครับถ้าเกิดการสร้างอะไรที่มันสลับซับซ้อนนะครับ ให้เอาไปวาง เช่นคุณครูพิมพ์จาก Word ให้ copy จาก Word เอาไปใส่ที่ PowerPoint ก่อนแล้วก็จะรวมเป็นตัวเดียวกัน แล้วค่อยมาวางในนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเปิดตัว Microsoft Word นะครับไม่รู้ว่าจะมีข้อสอบอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ ที่เคยออกแบบไว้นะครับ ก็เดี๋ยวให้พิมพ์สมการง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าจะเอามาใส่ในนี้ได้ไหมนะครับ เช่นสมการนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์โดยปกติเราถ้าเรามีข้อสอบนะครับ ถ้าเรามีข้อสอบ ถ้าเรามีตัวข้อสอบในนี้ไม่มีข้อสอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่แล้วกันนะครับ พิมพ์ข้อสอบ เช่นเราจะพิมพ์สมการนะครับ เราจะแทรก สมการคณิตศาสตร์นะครับ เราก็พิมพ์ทั่วๆไปแล้วสมมุติผมจะใช้สมการสำเร็จรูปแล้วกันนะครับ เพราะว่าครูคณิตศาสตร์น่าจะเข้าใจว่าสมการไอ้พวกนี้คืออะไร เช่นเรามีแบบนี้นะฮะเราจะเอาไปใส่ ในตัวข้อสอบเรานะครับ เราสามารถที่จะ ถ้าเรา Copy ไปโดยตรงเลยดูนะฮะการ Copy หรือคัดลอกไปโดยตรงเลย ถามว่าวางได้ไหมนะครับ ถ้าเรา Copy ไปโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างข้อสอบข้อที่ 3 นะครับ คลิก New ปุ๊บ นะครับ ข้อสอบ เช่นผมจะวางไปเลยโดยตรงเลย สังเกตว่ามัน จะวางไม่ได้นะครับ เพราะว่าใน Microsoft Word มันมีทั้ง text มีทั้งรูปภาพ มีทั้ง Object อะไรหลายอย่างนะครับ เข้าใจว่า มันมีอะไรหลายอย่างนะครับ วิธีการในคู่มือเขาบอกว่าให้เอาตัวที่เราคัดลอกเนี่ย ให้เอาไปวางใส่ใน PowerPoint ก่อนนะครับ วัตถุจากใน PowerPoint สามารถที่จะวางลงนี่ได้เลยนะครับ เช่นเราวางสมการสมมติสักครู่นะฮะ เอาลงใน PowerPoint นะครับ ลงใน PowerPoint เอาทำไมเครื่องผมช้าจังเลยวันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะดึกละ เกิดอะไรขึ้นเอ่ยโอเคครับ กำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ เช่นสมการตัวนี้ถ้ามันอยู่ใน PowerPoint นะครับ อะไรพวกนี้ ถ้าเราต้องการจะก๊อปไปที่ตัวข้อสอบนะครับ คุณครูสามารถที่จะ ทั้งรูปภาพทั้งอะไรได้หลายอย่างนะครับ ถ้ารวมเป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้ว คุณครูสามารถที่จะ Copy ได้เลยนะครับ Ctrl C Copy ไปเลย ทีนี้ถ้า Copy จาก PowerPoint ไปสังเกตดูนะครับ ว่าถ้าเราวางในข้อสอบนะครับ จะวางได้ไหมนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ จะวางได้เลยนะครับ ข้อนี้ จะวางได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสมการทางคณิตศาสตร์ เป็นรูปภาพพวกนี้ก็สามารถที่จะวางได้นะครับ ส่วน choice นะครับ เราอาจจะตอบอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เราใส่เข้าไป นะครับ เช่นข้อนี้ตอบ นี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือ 3 ข้อที่เราสร้างนะครับ ถ้าเรา save ปุ๊บ อันนี้คือข้อที่ 3 สังเกตว่าข้อสอบเราใน part นี้จะมีทั้งหมด 3 ข้อ นะครับ ตรงนี้คุณครูปิดได้เลยนะครับ นี่ข้อนี้นะครับ สังเกตว่าข้อสอบนี้นะครับ ทดสอบตัวนี้นะครับ รายวิชานี้นะครับ ข้อสอบนี้จะมีแค่ part เดียว ถ้าเราจิ้มเข้าไปดูที่ part ก็จะเจอข้อสอบที่เราออกไปเมื่อกี้ มีทั้งหมดกี่ข้อครับ 3 ข้อ นะครับ ทีนี้การเอาไปสอบนะครับ วิธีการเอาไปสอบ เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณครูสร้างข้อสอบตัวนี้นะครับ เราจะดูคะแนนสอบหรือเอาไปสอบยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าคุณครูจำไม่ได้ว่าคุณครูตั้งอะไรไว้นะครับ สามารถกดแก้ไขตรงนี้ได้นะฮะ อย่าไปลบนะครับ ตัวนี้คือลบนะ คลิกที่ดินสอแก้ไขปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าข้อสอบวิชานี้ถ้าจะไปสอบเด็กนะครับ คุณครูจะต้อง เปลี่ยนสถานะตรงนี้ว่าเปิด ให้ใช้สอบได้ นะครับ ส่วนตัวคะแนนอันนี้แล้วแต่คุณครูเลยนะครับ ว่าจะให้เด็กเห็นทันทีเลยไหม เพราะว่าการสอบมันก็มีข้อดีข้อเสียครับ ถ้าสอบแล้วเห็นผลการสอบเร็วเด็กก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน นะครับ เด็กอาจจะสื่อสารกันออนไลน์นะครับ ส่งคำตอบให้กันอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้อันนี้สำคัญ เด็กห้องไหนจะเห็นข้อสอบบ้างครับ เพราะฉะนั้นเด็กที่จะเข้าไปสอบได้นะครับ จะต้องเป็นเด็กห้อง 4/3 กับ 4/5 เท่านั้น นะครับที่จะเห็นข้อสอบตัวนี้ โดยเมื่อเด็กเข้าไปปุ๊บ เด็กจะเห็นข้อสอบทั้ง 3 ข้อ ได้เมื่อไหร่ครับ ได้เมื่อเด็กเขาใช้กุญแจตัวนี้ครับ รหัส 6 หลักตัวนี้นะครับ ถ้าเขาใส่รหัส 6 หลักตัวนี้ไม่ถูก ยังไงเด็กก็ไม่เห็นข้อสอบ แม้ว่าเราจะเปิดให้สอบก็ตาม นะครับ ตัวนี้วันเวลาก็สำคัญนะครับ ถ้าวันเวลาไม่ตรงนะครับ ถ้าเลยวันที่ 27 ไปเด็กก็ไม่เห็นข้อสอบตัวนี้ละ ข้อสอบไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาตัวนี้มันก็จะเดินตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เด็กเข้าระบบไปปุ๊บไขกุญแจปุ๊บนะครับ เวลาจะเริ่มเดินเลย 20 นาทีนะครับ ถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่กดส่งคำตอบนะครับ ระบบจะส่งให้เองเลย และตรวจให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ คุณครูก็เซฟได้ เซฟ ทีนี้ ผมจะให้ดูนะครับ รายวิชาที่เอาไปสอบแล้วจะเป็นยังไง รายวิชาที่เอาไปสอบแล้วนะครับ คะแนนนะครับ อันนี้คือเป็นการเปิดระบบแล้วนะครับ ให้เด็กสอบแล้วนะครับ ก็จะเตือนไว้สีแดง เดี๋ยวผมจะให้ดูคะแนนนะครับ ที่เด็กสอบไปแล้วนะ อันนี้เป็นข้อสอบตัวอย่างนะครับ เราสามารถกดดูคะแนนแล้วคะแนนตัวนี้สามารถ Copy แล้วนำเข้าใน toschool ได้เลย ไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ แต่ว่าคุณครูต้องสอบให้ครบนะ เด็ก 40 คนในห้องนั้นจะต้องสอบให้ครบ ถ้าไม่ครบ ตอนที่ Copy มันก็จะพลาดไปเลยล่ะ เว้นแต่ว่าคุณครูอาจจะมีความเชี่ยวชาญในการใช้ Excel ใช้อะไรพวกนี้ก็สามารถ Copy มาทำได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูคะแนนนะครับว่าถ้าเด็กสอบแล้วคะแนนอยู่ที่ไหนครับ เช่นวิชานี้นะ กดดูที่ประวัติได้เลย ดูประวัติการสอบปุ๊บ เห็นไหมครับ คะแนนสอบ เด็กจะเข้าสอบไม่พร้อมกันนะครับ แต่ว่าคะแนนที่ขึ้นในนี้ อันนี้คือ5/6นะครับ ระบบเขาจะเรียงเลขที่ให้เลยนะครับ เรียงเลขที่เลย เลขที่ 1 เข้าไปสอบที่หลังแต่มันจะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ มันจะเรียงให้ แล้วจะบอกด้วยว่าเด็กคนนี้ใช้เวลาในการสอบ 5 นาที ส่วนน้องๆพวกนี้นะครับ ใช้เวลาแค่ 1 นาที อันนี้คุณครูก็ พินิจพิเคราะห์ดูนะฮะว่าข้อสอบเรา 20 ข้อเด็กสอบ 1 นาทีอะไรแบบนี้เป็นไปได้ไหม เพราะฉะนั้นคุณครูก็เอาไปพินิจพิเคราะห์ดูนะว่าจะทำไง แล้วเขาจะแจ้งผลการสอบด้วยนะครับว่าเด็กผ่านไม่ผ่านนะครับ ส่วนว่าไม่ผ่านเราก็จะเปิดให้สอบซ่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คะแนนนะครับได้กี่คะแนนนะครับ เต็มกี่คะแนนเห็นไหมครับ ข้อดีของระบบนี้นะฮะคือว่า เมื่อเด็กสอบครบเต็มชั้นเรียนนะครับ คุณครูจะเอาเข้า toschool เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปให้คุณครูดูแล้วนะในเรื่องการเอาข้อมูลจาก Excel เข้าสู่ในโลก toschool ตัวนี้คล้ายๆกันนะตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้นะครับ ผมชื่นชมเลยว่าตรงนี้นะครับคะแนน ข้อสอบเราเต็ม 5 คะแนนเมื่อกี้นะเต็ม 5 คะแนน น้องคนนี้ได้ 5 นะครับ น้องคนนี้ได้ 4 สังเกตไม่เท่ากันนะทีนี้เขาสามารถที่จะก่อนที่จะเอาเข้าระบบนะครับ เราสามารถที่จะตั้งคะแนนเต็มได้เช่น เราบอกว่าเทอมนี้เราสอนไม่ทัน เราสอบ 5 คะแนนจริงแต่ว่าครูจะให้ 10 เลยนะ เพราะว่าไม่มีเวลาเรียนแล้วครูจะให้ปรับเป็น 10 คะแนน วิธีการทำไงครับ วิธีการคุณครูปรับคะแนนเต็มตรงนี้เป็น 10 แล้วสามารถเลือก option ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ว่าจะให้ปัด 0.5 ขึ้น หรือมีเศษให้ปัดขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ หรือจะปัดเศษทิ้งเลยนะครับ หรือจะใช้ทศนิยม1ตำแหน่งอะไรแบบนี้นะตัวนี้คุณครูสามารถเลือกได้นะครับ ผมก็เลือกเอาแบบสากลก็แล้วกัน 0.5 ปัดขึ้นนะครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าเลือกตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ครูกดคัดลอกคะแนนนะคะแนนเด็กทั้งหมดตรงนี้นะ อย่างเช่นคนแรกชัตติยะนะครับ ชัตติยะตรงนี้ ได้ 5 คะแนนเต็ม 5 แต่ตอนนี้เราบอกว่าเราจะเก็บ 10 ระบบตัวนี้มันจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เลยเรียบร้อยเลยว่า อันนี้เต็ม 5 นะเขาได้ 5 แต่ตอนนี้ครูจะเก็บ 10 คะแนน เพราะนั้นชัตติยะจะได้กี่แต้มครับ จะได้ 10 คะแนน เขาจะปรับให้เลย นะครับ ส่วนคนนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2 นะครับ คนที่ 2 นี้ไม่ใช่คะแนนจริงครับคะแนนสมมุติ คนที่ 2 นี้สุภกิจนี้ได้ 2 คะแนน นะ2คะแนน ทำไมเต็มไม่เท่ากัน เต็ม 4อ๋อผมไปแก้แบบทดสอบ ตอนแรกข้อสอบมันมีแค่4คะแนนนะ4คะแนน อันนี้ผมเป็นคนแก้เอง แล้วผมไปออกข้อสอบเพิ่มนะครับ เป็นแบบเติมคำมันก็เลยเป็น 5 คะแนน ถ้าดูตามนี้นะครับ สุภกิจนะครับ เต็ม 4 ได้ 2 ก็คือได้ครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นถ้าเราจะเก็บ 10 คะแนนสุภกิจจะได้ 5 คะแนน อันนี้คือระบบมันจะทำให้เลยนะครับ คัดลอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ หรือยังไงถามนอกรอบที่ห้องทะเบียนได้นะครับ อันนี้คือการเอาคะแนนไปใช้นะครับ แต่หลายๆ บางท่านก็ถนัดที่จะ เช็คลงในเอกสารของคุณครูก็แล้วแต่นะครับ เช็คไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้เด็กสอบให้ครบก่อน แล้วค่อยคัดลอกออกมานะครับ อันนี้เป็นการดูคะแนนในการทำข้อสอบนะครับ โดยสรุปก็คือว่า ผมอาจจะพูดสับสนวกไปวนมายังไงท่านไปกดคลิกดูข้อมูลคู่มืออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้บอกละเอียดเลย สรุปก็คือว่าเข้ามาสร้างข้อสอบนะครับ คุณครูล็อกอินเข้ามาปุ๊บคุณครูก็เพิ่มชุดแบบทดสอบก่อน พอเพิ่มการเพิ่มเข้าไปปุ๊บเขาจะให้กำหนดอะไรครับกำหนดข้อสอบตรงนี้ฮะ ว่าข้อสอบวิชานี้ใช้สอบห้องไหน ใช้สอบโดยใช้เวลาเท่าไหร่มีรหัสที่จะเปิดข้อสอบยังไงสอบวันไหนอะไรพวกนี้ครับต้องตั้งค่าก่อน นะครับ พอตั้งค่าเสร็จนะครับ อันที่2เลยคุณครูจะต้องมาสร้างว่าข้อสอบมีกี่ตอน นะครับในโปรแกรมตัวนี้เขาจะใช้คำว่า part นะครับใช้คำว่า part มีกี่ตอน แล้วพอคลิกเข้าไปในตอนก็จะเจออะไรครับ จะเจอว่าในตอนนั้นมีข้อสอบกี่ข้อ โอเคไหมครับ แล้วก็ไปออกข้อสอบแต่ละข้อพร้อมเฉลยนะครับ แล้วก็ให้เด็กสอบนะครับ ลองไปดูคู่มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ คงจะนำเรียนกับคุณครูเบื้องต้น เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รายละเอียดก็ค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือยังไงก็สอบถามที่ห้องทะเบียนอาคาร2นะครับ ครับ สวัสดีครับ